เฮ้ ขออนุญาตถอดแมสก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนยังอยู่ในช่วงที่โควิดเรากำลังระบาดนะคะ จะออกไปไหนมาไหนก็ยังสวมแมสทุกวันนะคะ ทุกที่เลยนะคะ แล้วก็ล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆ เราจะได้ห่างไกลเชื้อโรคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ มาเจอกับครูจ๋าอีกแล้วในวิชาดนตรีนะคะ หรือว่า music นั่นเองนะคะ วันนี้ยังอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ เรื่อง อะไรเอ่ย ดนตรีน่ารู้ค่ะ แต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนรู้กันไปแล้วเรื่องของดนตรีไทยใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้เราจะมากันที่เครื่องดนตรีสากลกันบ้างตามสัญญา บางคนบอกว่าดนตรีสากลผมนึกออกนะ เห็นภาพตรงนี้ โอ้โห นี่ใช่เลย เครื่องดนตรีที่ผมชื่นชอบเอง นั่นคืออะไรลูก กีตาร์นะคะ หรือว่าฝั่งนี้เขากำลังเป่าอยู่ นี่คือแซกโซโฟน บางคนบอกว่าโอ้ยผมรู้จักหมดแล้วแหละเครื่องดนตรีสากลนะ แต่จะจริงหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าเครื่องดนตรีสากลเนี่ยจริงๆแล้วแบ่งประเภทอย่างไร แล้วก็มีเครื่องดนตรีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปชมกันค่ะ เครื่องดนตรีนะคะ กล่าวไว้แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คิดแล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นเพื่อสร้างสรรค์เสียงอันไพเราะ แล้วก็มีทำนองบทเพลงที่คิดขึ้นเพื่อขับกล่อมจิตใจให้เรามีความสุขนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าเครื่องดนตรีแต่ละชนิดได้รับการออกแบบสร้างสรรค์ให้มีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันออกไปตามการใช้งาน รวมถึงวิธีการบรรเลงด้วย จึงทำให้เครื่องดนตรีแต่ละชนิดเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงไหมเอ่ย จริงแท้แน่นอนค่ะ เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนกันไปแล้วใช่ไหม เครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี แล้วก็เครื่องเป่าเนี่ย 4 อย่างนี้ใช้วิธีการบรรเลงที่ไม่เหมือนกันเลย แล้วเสียงของแต่ละเครื่องดนตรีก็มีความแตกต่างกันไปด้วย ก็จะสร้างความไพเราะที่หลากหลายขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกับเครื่องดนตรีสากลกันนะวันนี้ ทำไมจึงเรียกว่าเครื่องดนตรีสากลล่ะอย่างครั้งที่แล้วเครื่องดนตรีไทย ทำไมเราเรียกเครื่องดนตรีไทย เรามีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์คะ เรามีลวดลายไทยเข้าไป มีสำเนียงเสียงที่เป็นเพลงไทย เป็นบทเพลงพื้นบ้าน หรือว่าบทเพลงต่างๆที่แต่งขึ้นโดยคนไทย แต่วันนี้มาที่เครื่องดนตรีสากล ทำไมถึงเรียกว่าเครื่องดนตรีสากล นะคะ ที่เรียกว่าเครื่องดนตรีสากลนั่นก็เพราะว่าเครื่องดนตรีเนี่ยเป็นที่นิยมเล่นกันในทุกท้องที่ แล้วก็ในทุกๆวัฒนธรรมเลย มีกันทุกประเทศจริงไหมคะ อย่างสมมุติว่ากีตาร์เนี่ยเล่นเฉพาะที่อังกฤษไหม ก็ไม่ มีเล่นทั้งฝรั่งเศสอเมริกาหรือแม้แต่เมืองไทยเองก็มีใช่ไหมคะ หรือคนจีนคนเกาหลีก็เล่นเช่นเดียวกันได้รับความนิยม ไม่ว่าจะเป็นกลองชุด แซกโซโฟน ฟลูตนะคะ หรือว่าเชลโล หรือว่าไวโอลิน หรือว่าทรัมเป็ตต่างๆ ล้วนนานา มีเล่นกันในทุกๆประเทศเป็นที่นิยมกัน เขาจึงเรียกเครื่องดนตรีประเภทนี้ว่าเครื่องดนตรีสากลนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูประเภทของเครื่องดนตรีสากลกันค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ของไทยเราแบ่งเป็น 4 ประเภท 4 อย่างตามลักษณะการบรรเลง การดีด การสี การตี แล้วก็การเป่า วันนี้เครื่องดนตรีสากลค่ะ จะเป็นการแบ่งประเภทจากลักษณะของเครื่องดนตรีแล้วก็การบรรเลงนะคะ อันแรกคือ เครื่องสายนะคะ หรือที่เรียกว่า string นะคะ 2คือเครื่องเป่าลมไม้หรือที่เรียกว่า woodwind นะคะ wood แปลว่า ไม้ wind แปลว่าลมนะคะ ต่อไปค่ะ 3 เครื่องเป่าลมทองเหลืองนะคะ หรือที่เรียกว่า brass นะคะ เครื่องที่ 4 ค่ะ เครื่องลิ่มนิ้วหรือที่เรียกกันว่า คีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็สุดท้ายคือเครื่องกระทบหรือที่เรียกว่า percussion ให้เด็กๆจดหัวข้อตรงนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็หัวข้อแต่ละอันทั้งหมด 5 ข้อดังนี้ ตามพี่แมวเหมียวเลย เรามาเริ่มกันที่ประเภทแรกของเรากันก่อนค่ะ นั่นก็คือเครื่องสายหรือที่เรียกกันว่า string นะคะ เครื่องสายเขาบอกว่าเป็นเครื่องดนตรีที่มีสายเป็นส่วนประกอบหลัก ทำจากลวด เส้นเอ็น เส้นไหม ไนลอน หรือว่าเป็นเส้นโลหะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ นำมาขึงให้ตึง ใช้วิธีการดีดหรือสีในการบรรเลง ซึ่งเสียงก็จะเกิดจากการสั่นสะเทือนของสายนั่นเองนะคะ ตรงนี้มีหน้าตาของประเภทเครื่องสายต่างๆเลย ไม่ว่าจะเป็นไวโอลิน วิโอลา กีตาร์ เชลโล ดับเบิลเบส หรือว่าฮาร์ปนะคะ จะเห็นได้ว่าส่วนประกอบหลักจะเป็นสายตรงนี้ ที่เอาไว้สำหรับดีดหรือสีทำให้เกิดเสียงนั่นเอง วันนี้คุณครูแนะนำหนึ่งเครื่องดนตรีค่ะ เป็นเครื่องดนตรีที่เรารู้จักกันดี อะไรเอ่ย นี่คือกีตาร์นั่นเองค่ะ เก่งมาก เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของกีตาร์กัน นี่ก็เป็นวิธีการบรรเลงของกีตาร์นั่นเองนะคะ จะเห็นได้ว่าเราใช้นิ้วมือเนี่ยกดไปที่สาย แล้วก็จะมีมืออีกด้านหนึ่งที่ใช้เป็นเขาเรียกว่า finger style นะคะ ดีดไปที่เส้น แล้วก็จะเกิดเป็นเสียงขึ้นมานั่นเอง ไพเราะมากๆเลยค่ะ ถัดมาค่ะ ประเภทที่2ก็คือประเภทเครื่องเป่าลมไม้หรือที่เรียกกันว่า woodwind นะคะ wood นี่หมายถึงไม้ส่วน wind ก็คือลมนะคะ เครื่องที่ทำจากไม้แล้วก็เป่าด้วยลมนั่นเองนะคะ เขาบอกว่า ลักษณะตัวเครื่องเนี่ยทำมาจากไม้นะเมื่อก่อน แต่ว่าปัจจุบันมีการทำจากโลหะเนาะ เกิดเสียงจากการเป่าผ่านช่องลมนะคะ ผ่านช่องแคบเข้าไปในท่อ ซึ่งจะเป็นหน้าที่เนี่ยทำเสียงให้ตัวขยายขึ้น แล้วก็ดังขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งความแตกต่างก็จะเกิดจากขนาดของเครื่อง ความสั้นยาวของท่อ รวมถึงแรงลมที่เราเป่าเข้าไปด้วย แล้วก็ข้อสำคัญก็คือจะเห็นได้ว่า เครื่องดนตรีขนาดเล็กจะมีระดับเสียงที่สูงแหลมนะคะ ส่วนเครื่องดนตรีขนาดใหญ่เนี่ยจะมีเสียงที่ค่อนข้างต่ำนะคะ เป็นไปตาม ระดับแล้วก็แพทเทิร์นอย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ ลักษณะของเครื่องก็จะเป็นทรงยาวแบบนี้ ข้างในมีท่อแล้วก็จะมีรูนะคะ หรือว่าปั๊มวาล์วที่เอาไว้เปิดปิดสำหรับ เปลี่ยนระดับเสียงนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูแนะนำหนึ่งเครื่องหน้าตาแบบนี้ชึบ เป่าทางด้านข้างนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องลมไว้ให้เป่าลมเข้าผ่านตัวท่อไป แล้วก็ใช้นิ้วมือเปิดปิดนะคะ เพื่อปรับระดับเสียงนี่คือ ฟลูตค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเพราะๆของฟลูตกัน ไพเราะเชียวนะคะ เสียงของฟลูตนั่นเองนะคะ ปกติเราจะได้ยินเสียงของฟลูตในประเภทการ์ตูนดิสนีย์หรือว่าอนิเมะน่ารักน่ารักนะคะ ก็จะเป็นเสียงที่คุ้นหูกันอยู่แล้ว ถัดมาค่ะ เครื่องเป่าลมทองเหลืองหรือที่เรียกกันว่า brass นะคะ เขาบอกว่าเครื่องประเภทนี้เนี่ยมักทำด้วยโลหะผสมหรือว่าโลหะที่เป็นทองเหลืองแท้เลยนะคะ เสียงก็จะเกิดจากการเป่าเช่นเดียวกันแต่เป็นผ่านท่อโลหะขนาดใหญ่นะ ความสั้นยาวของท่อก็จะสามารถช่วยปรับระดับเสียงได้ แล้วก็จะมีลูกสูบเป็นตัวบังคับนะคะ จะไม่เหมือนกับลมไม้ที่เปิดปิดรูเอานะคะ บางชนิดเนี่ยใช้การชักท่อลมเข้าออกเพื่อเปลี่ยนระดับเสียง แต่ว่าอันนี้เนี่ยมีความแตกต่างจากเป่าลมไม้อย่างไร เรามาดูกันตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่ามีปากลำโพงนี่ตรงส่วนที่เป็น กว้างๆแบบนี้นะคะ เพื่อช่วยขยายเสียงให้ดังเจิดจ้านะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันแบบคุ้นปากก็คือประเภทแตรนั่นเองนะคะ จะเห็นได้ว่าเครื่องเป่าลมทองเหลืองก็คือแตรอย่างที่เราคุ้นหูกันค่ะ วันนี้แนะนำหนึ่งเครื่องหน้าตาแบบนี้ โอ้โห เป่าจนแก้มป่องเลยนะคะ ปากแตรอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ใช้นิ้วกดลูกสูบ นี่คือทรัมเป็ตค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของทรัมเป็ตกัน ประมาณนี้นะคะ เสียงก็จะเจิดจ้าแตกต่างจากเครื่องเป่าลมไม้นะ นี่คือเครื่องเป่าลมทองเหลืองค่ะ ถัดมาประเภทเครื่องลิ่มนิ้วนะคะ หรือที่เรียกกันว่าคีย์บอร์ดนั่นเองนะคะ ปัจจุบันเรานิยมเรียกทับศัพท์ไปเลยนะคะว่าเครื่องดนตรีประเภทคีย์บอร์ดนะคะ ซึ่งสังเกตง่ายๆเลย ประเภทนี้จะมีลิ่มนิ้วสำหรับที่ไว้ใช้นิ้วมือกดเพื่อเปลี่ยนระดับเสียงดนตรีนั่นเองนะคะ ปกติก็จะมีคีย์สีขาวกับคีย์สีดำนี่ตรงนี้เขาเรียกว่าลิ่มนิ้วนะคะหรือตัวคีย์บอร์ดนั่นเอง ทุกๆเครื่องที่มีลิ่มนิ้วแบบนี้นะคะ เราจะจัดอยู่ในประเภทเครื่องลิ่มนิ้วหรือเครื่องคีย์บอร์ดนะ วันนี้ครูแนะนำหนึ่งเครื่องที่เป็นที่รู้จักกันดีค่ะ นั่นก็คือเปียโนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปฟังเสียงเพราะๆของการบรรเลงเปียโนกันค่ะ เมื่อสักครู่นี้เป็นไงคะ เพลงของใครเอ่ยของคุณลิซ่านะคะ จากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั่นเองเป็นที่รู้จักและก็เป็นที่ชื่นชอบเนาะ มาถึงประเภทสุดท้ายค่ะ เครื่องกระทบหรือว่า percussion นะคะ เขาบอกว่าเป็นเครื่องดนตรีที่เสียงเกิดจากการตี การสั่น การเขย่า การเคาะ หรือว่าจะเป็นการขูดก็ตามนะคะ ซึ่งจะใช้ไม้ตีหรือว่าใช้มือเปล่า หรือว่าใช้สิ่งหนึ่งกระทบเข้ากับสิ่งหนึ่งเพื่อเกิดเสียงก็ได้นะคะ ซึ่งแบ่งเป็น 2 ประเภทก็คือเครื่องดนตรีที่มีระดับเสียงแน่นอน สามารถสร้างเป็นบทเพลงทำทำนองได้ก็คือพวกไซโลโฟน กอร์เกนสเปลตรงนี้นะคะ ส่วนอีกประเภทหนึ่งคือประเภทเครื่องที่ไม่มีเสียงแน่นอน ก็คือจะเป็นพวกประเภทเครื่องหนังเครื่องกลองต่างๆที่ทำจังหวะนะคะ วันนี้แนะนำหนึ่งเครื่องชุบ อะไรเอ่ย กลองชุดนั่นเองค่ะ เก่งมาก เสียงกลองชุดนะคะ จะประกอบไปด้วยส่วนสำคัญก็คือส่วนที่เป็นกลองไม่ว่าจะเป็นเบสดรัมเทนเนอร์ไฮแฮทหรืออะไรต่างๆ มีฉาบด้วยเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราไปฟัง จังหวะสนุกๆจากกลองชุดกันค่ะ ก็เป็นการประชันกลองมันแบบสนุกสนุกนะคะ จดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้ง 5 ประเภท เดี๋ยวเรามาทบทวนกันว่ามีอะไรกันบ้างนะคะสำหรับ ประเภทของเครื่องดนตรีสากลค่ะ ประเภทแรกคืออะไรเอ่ย ที่จดกันไว้ เครื่องสายหรือว่า string นะคะ คุณครูแนะนำไป1เครื่องคือ กีตาร์นั่นเองค่ะ ประเภทที่2 เครื่องเป่าลมไม้หรือว่า woodwind เจอกับ flute นะคะ 3 เครื่องเป่าลมทองเหลืองหรือที่เรียกว่า brass นั่นเอง คุณครูแนะนำเสียงเจิดจ้าของ trumpet ไปนะคะ 4 เครื่องลิ่มนิ้วหรือว่าคีย์บอร์ดแน่นอน อันนี้เลย เปียโนนะคะ และสุดท้าย เครื่องกระทบหรือว่า percussion ค่ะ เราเจอกันกับอะไรเอ่ยคะ กลองชุดอันแสนสนุกเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีงานอะไรมอบหมายสำหรับท้ายบทวันนี้ค่ะ การบ้านท้ายบทเรียนค่ะ เรียนกันเสร็จแล้วก็มาทบทวนความรู้แล้วก็ถามความคิดเห็นกันหน่อยนะคะ วันนี้ค่ะไม่ได้เป็นการตอบคำถามแต่คุณครูให้นักเรียนเลือกวาดภาพ เครื่องดนตรีไทยหรือนะคะหรือเครื่องดนตรีสากลมา1ชนิด เลือกมาจะเอาไทยหรือสากลก็ได้1ชิ้นพอนะคะ บอกชื่อเครื่องดนตรีและก็ประเภทของเครื่องดนตรีพร้อมกับอธิบายเหตุผลที่ชื่นชอบด้วยนะคะ ลักษณะของงานทำลงในสมุดแบบนี้นะคะ หัวข้อ เครื่องดนตรีที่ฉันชื่นชอบแล้วก็วาดภาพลงมา ระบายสีให้สวยงามเครื่องที่ผมชื่นชอบ นะคะอุ้ยดูมาสักครู่นี้สุดยอดเลยเท่มากๆ ชอบอันไหนเลือกมานะคะ หรือใครมีอันอื่นที่ชอบมากกว่าที่คุณครูจ๋าแนะนำวาดลงมาได้เลยนะคะ ไม่มีผิดไม่มีผิด ขอแค่เขียนชื่อให้ถูกต้องแล้วก็ประเภทอธิบายเหตุผลมาด้วยว่าเพราะอะไรถึงชื่นชอบค่ะ บางคนบอกว่าผมชอบกีตาร์ผมจะวาดกีตาร์ ผมชอบกลองชุดนะ หรือหนูชอบขิมค่ะ หรือระนาดเอกได้หมดเลยจะไทยหรือสากลเลือกมาแค่1ชิ้นพอค่ะ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเครื่องดนตรีสากลที่คุณครูจ๋าแนะนำทั้ง 5 ประเภทนะคะ หวังว่าจะจำกันได้แล้วก็เข้าใจกันด้วยเนาะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ในเรื่องเครื่องดนตรีน่ารู้ค่ะ ก็หมดลงไปแล้วสำหรับทั้งดนตรีไทยแล้วก็ดนตรีสากลนะคะ หวังว่าจะเป็นที่ชื่นชอบ อย่าลืมทำกันบ้านกันให้เสร็จแล้วก็ส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์หน้าจะเจอกันเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย